สวัสดีครับนี่ครับอยู่กับน้องๆคือ
ครับ
สวัสดีครับ
เขาครับผมนี่ครับมื้อนี้ได้นี่ครับผมนี่ไก่ครับไก่ครับอันนี้ หน่อไม้ดองครับผมเคยกินไหม
ไม่ครับ
ไม่ครับ
มื้อนี้เอาสิแกงไก่นะครับเนี่ย โอ้ไฟแห้งเหรอ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับหรือหน่อไม้ดองครับผม พริกแกงพริกแกงมาพริกแกงลง นี่ครับ
หมดเลยไหมครับ
นะ
หมดเลยไหมครับ
หมดเลย กินเผ็ดไหม นั่นจ่าลืมอีกแล้วกะปิเราอยู่ในตู้เย็น <laughs> วิ่งอีก <laughs> นี่ครับ
ลืมทุกวันครับ
วิ่งทุกเมนูครับผม <laughs> เอากะทิใส่อีกดิ มันเป็น อย่างเงี้ย
น้ำกะทิ
จะหมดนะ อ๋ออ่าครับ เร่งแก๊สก่อนมันนี่ นี่ครับเห็นยังไงก็แล้วครับอยู่กับน้องๆบางคนก็ กินเป็นกินไม่เป็นนะครับแต่ละเมนู มีเมนูไหนที่คิดว่าเด็ดบ้างที่กินมาเนี่ย ชิม เมนูไหนเด็ดบ้าง
อร่อยทุกเมนูครับ
อร่อยทุกเมนูครับใช่ครับ
ฮะเอาที่เมนูเด็ดๆที่ชอบที่ทำมาเนี่ย
ด้วงครับจ่า
ฮะ
ด้วงครับจ่า
ด้วงคืออะไรวะ
ลวกสาคู
ดักแด้
ใช่ครับ
อ๋อกะเพราดักแด้ อ่ะ
ผมน่าจะนี่
ปกติ กินอะไรเด็ดมาที่
ชอบใส่ไข่
ซอยจุไม่เด็ดเหรอ
ไม่ครับผมพอครับ
<laughs> นี่ครับคนไทย
กะเพราครับผมเข้าใจ
ฮะ
ข้าวอร่อยสุด
กะเพราอร่อยสุด
จ่าต้องให้น้องชิมครับ
อะไร
เออกะเพราดักแด้ครับ
กะเพราดักแด้นะกินไหมกะเพราดักแด้
กินครับ
ฮะเดี๋ยวกำลังทำให้กิน
กินครับ
เอาไก่ลงไก่ลง
ออกมัน
นี่ครับขัวไก่ให้สุกก่อนนะครับ ไปเลยนี่ครับมา นี่ครับแต่ละคนก็สิมักเมนูบ่คือกันนะครับ บางคนก็สิว่าโอ้เฮ็ดเป็นตะเค็มกัน ตะเค็มพวกนี้ไม่กินหรอกครับทหารนี่ใช่ไหม
ครับชอบเค็ม
เออ พวกนี้ไม่กินหรอก น้ำไปน้ำเปล่า นี่ครับ เห็นยังไงก็ครับผมมีหางกะทิ น้ำเปล่าใส่พอก่อน พอก่อนพอก่อนครับผมนี่เขาจะคั่วให้ไก่มันสุกก่อนนะครับ เดี๋ยวรอไก่สุกอีกเทื่อนึงครับผม นี่ครับไก่เริ่มเดือดแล้วครับอ๋อเติมกะทิลงนิดหน่อยเอาน้ำมาน้ำมาน้ำนิดนึง นี่ครับกะทิ น้ำนิดนึงพอพอก่อนนะครับเอา เขาปรุงรสก่อนเลยไหมวะไม่รู้ครับจ่า
จะ ต้องต้องเอาปรุงรสก่อนครับจ่า
ฮะ
ปรุงรสก่อนครับ
ปรุงรสก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ้าวรสดีมา
เราทำตามเต็มครับ
ตามตามต้องถามทุกคนครับบางทีกับบ่ฮู้ ใช่ไหมรสดีผงชูรส ผงชูรสเราอยู่ไหนนะครับผงชูครับ บางคนกับบ่ใส่นะครับผมขาดไม่ได้นะครับ
ใส่หลายแซ่บหลายครับ
ขนาดมาเขายังใส่ผงชูรสครับ น้ำปลาไอ้น้ำตาลปี๊บแก้ว น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บ อ่านี่ครับน้ำตาลปี๊บครับผม ใส่มันหอมนะครับ วันนี้เมนูนี้เราต้องเอาหวานนะ อ่ะพอครับที่หวานเลย นี่ครับร้อยมันเข้ากัน ใส่อันนี้เลยไหม ใส่
หน่อไม้ครับ
หน่อไม้เลยไหม ใส่เลยนะ
ได้เลยครับ
อ่า
แต่
นี่ครับ หน่อไม้ดองต้มเลยนะครับนี่เอาต้องต้มก่อนนะครับถึงจะเป็นหน่อไม้ส้มกันต้องต้มก่อน นี่ครับมา อ่ะ อิ่มไหมเมนูนี้เนี่ย นะ นี่ครับขยับให้เข้ากันครับ นี่ครับสัมผัสน้องๆเป็นไงบ้างกินข้าวแต่ละวัน อิ่มกันไหม ถามก่อน
อิ่มครับ
ฮะ อยากกินเมนูอะไร
กะเพราครับ
กะเพรานี่
ครับผม
อยากกินอะไรรอบหน้า
อะไรก็ได้ครับ
อะไรก็ได้กินได้หมดอันเนี้ย
กินได้หมดครับ
กินได้หมดครับ
กินได้หมดอืม
จ่าทำผมกินได้หมดเหรอครับ
จะทำกินได้หมดเอาไม่ต้องเอาใจนะเว้ยกายกินอะไรกาย
เสือร้องไห้ครับ
เดี๋ยวร้องไห้เนี่ย
อะไรก็ได้ครับ
อยากกินอะไรเอาสักเมนูที่
อ่าร้องไห้
จ่าจะได้ทำถูกฮะ
กะเพราครับ กะเพราครับ
กะเพราโอ้เมนูสิ้นคิดนะครับกะเพรา
ครับมันเป็นเมนูประจำชาติครับ
รอบหน้าขอไก่อบโอ่ง ไอ้ไก่อบปี๊บ
นี่ครับผม รอมันสุกอีกเทีหนึ่งนะครับ รอมันเดือดนี่ครับเริ่มสุกแล้วครับมันสิซิมยังน้อยครับผมนี่มาเบิ่งครับนี่ ใส่เกลือจักหน่อยก่อน เกลือครับ น้ำปลา เมนูนี้เนี่ยมันจะออกหวานหวานเค็มๆนะครับ ตามที่ผมคิดว่านะ ผมกับ นานๆเห็ดเกลือกันครับ นี่ลง ปึ๊บอ่า นี่ครับอืม เบาไฟหน่อยเบาเบาแก๊สหน่อย เบาแก๊สนิดนึงโอเคครับผม อ่าใครจะอาสาชิมชิม ชิมชิมคนชิม
พี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่ชิมแล้วพี่ใหญ่
ชิม อ่า ชิมดูดิ นี่ครับ ชิมไม่ถือปากกันทุกคนนะครับ เนาะไป ขาดอะไรว่ามา ต้องเค็มกว่านี้ไหมครับจ่า
พอแล้วครับ
จืดไหมหรือยังไง
ไม่จืดครับ
กาย
ขาดเค็มครับจะ
ขาดเค็ม ขาดเค็มไหม
ขาดเค็มครับ
ขาดเค็มอ่า อันนี้มาชิม เอาให้ถูกปากทุกคนนะ นี่ครับการกินอาหารกันให้กินเองครับ ซิมดูก็ต้องซิมครับต้องเห็นให้แซ่บครับ เฮ็ดบ่แซ่บก็บ่ต้องเฮ็ด อ่ะลองชิมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจากคนก่อน นี่ครับผมเห็นยังไงก็ครับอืม เอาต่อ มาซิมให้ถูกปากก่อนละ บางคนว่าคือซิมดูแท้ซิมไม่แซ่บหมดละครับเฮ็ดให้เขากินเองเขาบ่ได้ขายครับ ง่ายๆครับหืม ได้ยัง ได้แล้วครับเอาดีๆนะ
ได้ครับจ้ะ
ได้นะ อืม เรียบร้อยครับผมนี่ครับขั้นตอนสุดท้าย ใบกะเพราครับใส่ลงไป อ้าว โอ้คือจุกแถวเมนูนี่ เต็มถาดแล้ว พร้อมกินยังพวกเรา
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะ กินเลยไหมเนี่ย
กินแล้วครับ
เอาเลยนะ อ่ะ นี่ครับเรียบร้อยครับผมนี่ครับนะกะเพราปิดแก๊สเลย โอเคครับผมเรียบร้อยครับนี่ครับ อ่า เขาเรียกนี่ยังปะแกงหน่อไม้
ใส่ไก่ครับ
ใส่ไก่ครับนะแกง ไก่ใส่หน่อไม้ดองครับผมเรียบร้อยครับ